แปดนาฬิกาวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิต ดำรงตำแหน่งนางสนองพระโอษฐ์และรับราชการในพระองค์ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ผู้ซึ่งเป็นครูกรรมฐานของหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตอีกสองรูป คือพระมหาวีระ หรือหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดจันทารามหรือวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี หรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงปู่ฤาษีลิงดำ และหลวงปู่ครูบาธรรมชัยธรรมชโยวัดทุ่งหลวงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายแพทย์สุภาสบุรพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครศรีธรรมราช นางมาลีจันทรัตน์พยาบาลประจำพระองค์ พันตำรวจเอกสุดินทร์สิงหราณอยุธยา ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดทุ่งสง ร้อยตำรวจโทยุทธนาปาลนิติเสนา ร้อยตำรวจโทสุทนวันเพ็ญ ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่สาม อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้อยตำรวจเอกอภิรักษ์พิลึก นักบินที่หนึ่ง ร้อยตำรวจโทวีนัทฉิมน้อย นักบินที่สอง พลอุดมศักดิ์ชัยวัน พลประจำปืน และพลสนธยาไม่ทราบนามสกุลช่างเครื่อง ได้นำเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปด หมายเลข หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า บินขึ้นจากสนามโรงงานปูนซีเมนต์ไทย อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำสิ่งของไปทรงเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ ทหาร ตำรวจ อส และทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามปกติ หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตผู้ซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ไปทรงทำหน้าที่ตรวจเยี่ยมตำรวจทหารที่ปฏิบัติการอยู่ตามพื้นที่ต่างๆรวมทั้งราษฎรทั่วทั้งภาคใต้ซึ่งเป็นภารกิจที่ทรงทำมานานนับสิบปี โดยในพื้นที่ภาคใต้นั้นได้ทรงตั้งหน่วยทำงานและพักแรมอยู่ที่เรือนรับรองของโรงงานปูนซีเมนต์ไทยอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสถานที่ที่เฮลิคอปเตอร์ออกเดินทางก่อนที่อีกไม่กี่นาทีต่อมาจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เมื่อเฮลิคอปเตอร์บินเข้าเขตอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้อยตำรวจโทสุทนวันเพ็ญผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่สามอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับรายงานทางวิทยุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ไปควบคุมการก่อสร้างห้องแถวที่ทรงสร้างพระราชทานให้กับราษฎรที่หมู่ที่เจ็ดบ้านเหนือคลองตำบลบ้านส้องได้ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้าโจมตีจนเป็นเหตุให้ตำรวจตระเวนชายแดนได้รับบาดเจ็บสองนาย ระหว่างนั้นวิทยุจากทางภาคพื้นดินก็รายงานเข้ามาตลอดเวลาว่าตำรวจตระเวนชายแดนสองนายที่ได้รับบาดเจ็บคือสิบตำรวจเอกบุญเลิศกัววงและสิบตำรวจโทนิคมสีทองได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดบริเวณเหนือเขื่อนบ้านเหนือคลอง ด้วยความห่วงใยหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตจึงรับสั่งให้นักบินแวะลงที่หน้าอำเภอเวียงสะและขอให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงปู่ครูบาธรรมชัยรออยู่ที่นั่นก่อนเพื่อให้เฮลิคอปเตอร์มีที่ว่างสำหรับผู้บาดเจ็บเพื่อจะนำไปส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วน กระทั่งเวลาประมาณ เก้านาฬิกา เมื่อเฮลิคอปเตอร์กำลังลดระดับลงเตรียมการลงจอดขณะที่บินอยู่ในระดับสายไฟฟ้าแรงสูงที่พาดผ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเหนือฐานบ้านเหนือคลองปรากฏว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวนมากที่ซุ่มอยู่ได้ระดมยิงปืน เอ็ม สิบหก และ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าใส่เฮลิคอปเตอร์อย่างหนักจนเฮลิคอปเตอร์ถึงกับถลากลางอากาศท่ามกลางความตกใจของคณะที่โดยเสด็จทำให้นักบินต้องตัดสินใจดึงเครื่องขึ้นเพื่อหลบหากระสุนเหล่านั้น และทันทีที่คณะที่โดยเสด็จตั้งสติได้จากอาการตกใจกลับต้องพากันตกใจมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านักเมื่อกระสุนที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ระดมยิงเข้ามาทะลุท้องเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาและทะลุพนักเก้าอี้ที่พบว่าหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตประทับอยู่จนเป็นเหตุให้หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตหมดสติไปท่ามกลางพระโลหิตที่แดงฉานเต็มพื้น นอกจากนั้นยังพบว่านายแพทย์สุภาสบุรพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชก็ถูกยิงเข้าที่ขาขวากระสุนทะลุออกรวมทั้งนางมาลีจันทรัตน์พยาบาลประจำพระองค์พันตำรวจเอกสุดินทร์สิงหราณอยุธยาผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดทุ่งสงรวมทั้งร้อยตำรวจโทยุทธนาปาลนิติเสนาร้อยตำรวจโทสุทนวันเพ็ญรวมทั้งนักบินที่หนึ่งร้อยตำรวจเอกอภิรักษ์พิลึกที่ต่างก็ได้รับบาดเจ็บจากคมกระสุนกันทั่วหน้าแต่ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนักนักบินจึงรีบนำเครื่องที่กำลังสั่นสะท้านจากการถูกยิงจนถังน้ำมันรั่วหมดมาลงฉุกเฉินที่สนามโรงเรียนบ้านส้องซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ถูกซุ่มยิงราวๆสามกิโลเมตรก่อนที่นายแพทย์สุภาสบุรพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บจะกัดฟันให้การปฐมพยาบาลหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตที่พบว่าถูกคมกระสุนเข้าที่ชายโครงด้านขวาทะลุพระปัปผาสะหรือปอดและทะลุออกพระอุระหรือหน้าอกทางด้านหน้าจนฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง และในทันทีที่หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตทรงฟื้นคืนสติขึ้นมานั้นคำพูดที่คณะโดยเสด็จได้ยินก็คือตชด.เป็นอย่างไรบ้างเอาออกมาได้หรือยังให้รีบไปส่งโรงพยาบาลอย่าให้พวกมันรู้ว่าฉันถูกยิงมันจะเหิมเกริมฉันไม่เป็นอะไรแล้วตชด.มาหรือยังให้รีบไปส่งโรงพยาบาลด่วน หลังจากนั้นพันตำรวจเอกสุดินทร์สิงหราณอยุธยาผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดทุ่งสงจึงรีบวิทยุแจ้งไปยังนายมานิตวรยเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมดเพื่อเข้ารับการรักษาในตัวเมืองเป็นการด่วน ระหว่างนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพาหลวงปู่ฤาษีลิงดำและหลวงปู่ครูบาธรรมชัยขึ้นรถมายังสนามโรงเรียนบ้านส้องก่อนที่พระเกจิทั้งสองรูปจะได้โดยเสด็จไปกับเฮลิคอปเตอร์ลำที่มารับผู้บาดเจ็บด้วย ระหว่างที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ที่มุ่งหน้าเข้าเมืองสุราษฎร์ธานีหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตได้ตรัสรับสั่งกับนางมาลีพยาบาลประจำพระองค์ว่าขอให้กราบบังคมทูลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและทูลกระหม่อมหญิงทั้งสองพระองค์ว่าท่านหญิงเองทรงห่วงใยตำรวจตระเวนชายแดนมาก ซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อพระราชพรหมยานได้บันทึกไว้ว่า เมื่อเห็นอาการของท่านหญิง หลวงปู่ฤาษีลิงดำจึงได้อธิษฐานจิตขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหมด อาราธนาขอให้บรรเทาทุกขเวทนาของท่าน เพราะทราบว่าท่านเจ็บมาก เห็นท่านนอนเฉยๆจึงถามว่าท่านหญิงปวดไหม ท่านก็ตรัสว่าปวดเจ้าค่ะ หายใจขัดๆ แล้วท่านก็เปล่งวาจาดังๆว่า โลกนี้เป็นทุกข์ ร่างกายเป็นทุกข์ ไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพาน ขอลาไปนิพพาน แล้วก็เปล่งวาจาดังขึ้นอีกว่า หลวงพ่อหลวงปู่ กรุณากราบทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงทราบ และทูลท่านชายปิยะให้ทรงทราบด้วยว่า หญิงขอลาไปนิพพาน แล้วท่านก็เปล่งวาจาอีกว่า นิพพาน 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 แล้วก็นิ่งไปสักประเดี๋ยวเดียว เวลาผ่านไปได้ราวๆสามนาทีได้ ท่านก็เปล่งเสียงดังๆว่า โอ้ สว่างแล้ว สว่างแล้ว เห็นนิพพานแล้ว เห็นนิพพานแล้ว นิพพานสวยเหลือเกิน หญิงขอลาไปนิพพานแล้ว หลวงปู่หลวงพ่อ หญิงขอลาไปนิพพาน ขอหลวงพ่อได้กรุณากราบทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถและท่านชายปิยะด้วยว่า หญิงขอลาไปนิพพาน พอสิ้นเสียงก็ปรากฏว่าท่านสิ้นลมปราณ หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีพระนามเมื่อแรกประสูติคือ หม่อมเจ้าวิภาวดีรัชนี เป็นพระธิดาองค์สุดท้องในจำนวน เจ็ด องค์ ในมหาอมาตย์โทพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระนามเดิม พระบวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส หรือนามปากกาว่านมส ผู้เป็นปราชญ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย เป็นองค์ต้นราชสกุลรัชนีผู้เป็นพระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ หรือวังหน้าพระองค์สุดท้าย กับหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์รัชนี ราชสกุลเดิม วรวรรณ ผู้เป็นพระธิดาในพระบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ทรงมีพระอนุชาร่วมพระบิดามารดาเดียวกันองค์เดียวคือ หม่อมเจ้าภีสเดชรัชนี หม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตเสกสมรสกับหม่อมเจ้าปิยะรังสิตรังสิต พระโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่ แปด เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยได้รับพระราชทานน้ำพระมหาสังจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ มีธิดาสองคนคือ หนึ่ง หม่อมราชวงศ์วิภานันท์รังสิต สมรสกับสวนิชคงสิริ และสมรสอีกครั้งกับวิลเลียมบีบูธ มีบุตรจากการสมรสครั้งแรกสองคน และครั้งที่สองหนึ่งคน สอง หม่อมราชวงศ์ปริยานันทนารังสิต สมรสและหย่ากับมหาราชจักรสิงห์ พระอนุชาของมหาราชองค์ปัจจุบันแห่งเมืองชัยปุระ รัฐราชสถาน ประเทศอินเดีย ปัจจุบันสมรสกับปานศักดิ์รังสิพามนากุล มีบุตรจากการสมรสครั้งแรกสองคน พระองค์ทรงมีผลงานนวนิยาย โดยเฉพาะนวนิยายในแนวรักโรแมนติกด้วยพระนามแฝงว่าวอนะประมวลมาก ซึ่งเป็นพระนามแฝงเดียวที่ใช้ ซึ่งถ้าไม่ใช้พระนามแฝงก็จะทรงใช้ชื่อพระนามเลย ซึ่งพระองค์ได้ทรงอธิบายพระนามแฝงว่าตัววอตัวแรกคืออักษรย่อตัวแรกของชื่อวิภาวดี ตัวนะแปลว่าแห่ง ส่วนคำว่าประมวลคือชื่อถนนที่บ้านของท่านหรือวังประมวลตั้งอยู่ คำว่ามากหรือมรคาคือถนนในภาษาแขก ดังนั้นวอนะประมวลมากก็คือวอแห่งถนนประมวลนั่นเอง ซึ่งหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีพระอนุชาของพระองค์ก็ทรงใช้นามปากกาว่าพอนะประมวลมากด้วยเหตุผลเดียวกัน โดยมีผลงานนวนิยายที่โด่งดังหลายเรื่องที่คนไทยรู้จักกันดีอาทิเช่น ปริศนา เจ้าสาวของอานนท์ รัตนาวดี นิกกับพิมพ์ คลั่งพอรัก ฤทธิราชินีสาว พระราชินีนาถวิกตอเรีย เรื่องลึกลับ ตามเสด็จปากีสถาน และตามเสด็จประพาสอิหร่านเป็นต้น หม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตได้เล่าเรื่องอำเภอพระแสง และการมาทำงานช่วยเหลือราษฎรในอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ตามพระราชดำริให้สมาชิกสมาคมสตรีนานาชาติฟังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินชื่ออำเภอพระแสงมาแต่ก่อนเลย จนกระทั่งได้เข้าเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาททั้งสองพระองค์ที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานในบ่ายวันหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเราพระราชทานข้าพเจ้าถึงข้าราชการอนามัยชั้นตรีผู้หนึ่ง ซึ่งถูกส่งไปประจำสถานีอนามัยชั้นสองที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งพอไปถึงก็หมดกำลังใจจะทำงาน อยากจะลาออกจากราชการให้รู้แล้วรู้รอดไป เพราะนอกจากไม่มีที่ให้อยู่อาศัยจนถึงกับต้องพาบุตรและภรรยาไปเช่าห้องแถวกลางตลาดแล้ว ในสถานีอนามัยยังแทบไม่มีหยูกยาหรือเครื่องใช้ที่จะบริการคนไข้ได้เลย ทั้งๆที่อนามัยแห่งนี้เป็นอนามัยแห่งเดียวที่มีอยู่ในตัวอำเภอ ขนาดตัวอำเภอยังติดต่อกับตัวจังหวัดหรืออำเภออื่นได้ยาก เพราะไม่มีถนนไปถึง ไม่มีทางรถไฟผ่าน ทางเดียวที่จะติดต่อกับภายนอกได้ก็คือทางลำแม่น้ำ ซึ่งจะไปไหนมาไหนก็ต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดจึงไม่เคยไปพระแสง ถึงกับพูดกันทีเล่นทีจริงในจังหวัดว่าไปเวียดนามดีกว่าไปพระแสง เมื่อความทุรกันดารของพระแสงทราบถึงพระกันโดยบังเอิญ รวมทั้งข้อขัดข้องของข้าราชการชั้นผู้น้อยซึ่งเต็มไปด้วยความตั้งใจดีอยากจะทำงานตามหน้าที่ แต่หมดปัญญาสิ้นวิธี เพราะไม่ว่าจะคิดหาทางออกอย่างไรก็ตันไปหมดทุกทาง ก็ทรงสนพระราชาฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ทรงมีพระราชปรารถนาที่จะช่วยให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยที่ชื่อดุสิตผู้นั้นได้ทำงานตามความตั้งใจให้ลุล่วงไปให้ได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมเจ้าประเสริฐศรีชยางกูล ราชองครักษ์พิเศษ นำตัวคุณดุสิตซึ่งบังเอิญขึ้นมากรุงเทพขณะนั้น มาเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นการส่วนพระองค์ ที่ศาลาพระกาภิรมย์ในบริเวณพระตำหนักจิตรลดา เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยเก้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเงินช่วยเหลือคุณดุสิตให้สามารถทำงานตามหน้าที่ สองหมื่น บาท โดยโปรดเกล้าให้ซื้อจักรยานยนต์สำหรับใช้งานหนึ่งคัน ซื้อเวชภัณฑ์และยาตามบัญชีที่เขียนมา และยังพระราชทานเงินสดอีกจำนวนหนึ่งสำหรับให้เก็บไว้ใช้จ่ายในการเดินทางไปตามตำบลต่างๆ เพื่อช่วยเหลือบำบัดโรคแก่ราษฎร เช่นค่าน้ำมันรถ ค่าจ้างคนขับเรือ ค่าซ่อมยานพาหนะ ค่าอาหารเป็นต้น ซึ่งไม่สามารถจะเบิกจากทางราชการมาใช้ให้ทันท่วงทีได้ นอกจากคุณดุสิตจะเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตแล้ว ยังทำงานละเอียดละออมาก ส่งบัญชีรายรับรายจ่ายและรายงานผลงานที่เริ่มทำทันทีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าช่วยเหลือ ให้ทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอยู่เสมอมิได้ขาด เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเล่าเรื่องพระราชทานข้าพเจ้า ข้าพเจ้าซึ่งเป็นคนชอบท่องเที่ยวไปในที่แปลกๆ และสนใจในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ก็กลายเป็นหนุมานอาสาขึ้นมาทันที นับตั้งแต่ได้รับมอบภารกิจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เข้าไปดูแลทุกสุขของชาวอำเภอพระแสง ซึ่งขณะนั้นเป็นเมืองปิดแล้ว ยังเป็นแหล่งซ่องสุมของกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์ แต่หม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตก็ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจช่วยเหลือชาวพระแสงอย่างสุดพระชนชีพ แม้แต่หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลก็บุกไปถึง ไม่ว่าจะโดยทางเรือ มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่ทางเท้า ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านพระแสงจึงขนานพระนามหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตว่าเจ้าแม่พระแสง กระทั่งเมื่อข่าวการสิ้นชีวิตตักใสของท่านหญิงแพร่ออกไป ชาวทุ่งสง เวียงสะ บ้านส้อง บ้านเหนือคลอง และคนในพื้นที่อื่นๆ ต่างพากันเสียใจ เครียดแค้นชิงชังผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เป็นอันมาก ชาวบ้านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปด ถึงกับร้องขอให้ทางหน่วยเหนือสั่งการให้ถล่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างเด็ดขาด ถ้าไม่สั่งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านจะออกทำการกวาดล้างกันเอง ด้วยความรักและความกตัญญูที่มีต่อท่านหญิง พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร อดีตนายตำรวจราชสำนักประจำและเป็นผู้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้วางพระราชหฤทัยจนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้านายตำรวจราชสำนักประจำก่อนที่จะออกมาดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมตำรวจได้เขียนไว้ในหนังสือรอยพระยุคลบาทบันทึกความทรงจำของพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรถึงเรื่องราวของหม่อมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตความตอนหนึ่งว่า ขณะที่ท่านหญิงต้องกระสุนปืนสิ้นพระชนม์นั้นผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทูลกระหม่อมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จไปทรงรับพระศพของท่านหญิงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองในตอนเย็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อันเป็นวันสิ้นพระชนม์นั่นเองผมได้ตามเสด็จทูลกระหม่อมไปด้วย รุ่งขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนาถจึงเสด็จจากเชียงใหม่กลับมายังกรุงเทพมหานครเพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานพระศพท่านผู้หญิงที่พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตร พวงมาลาดอกไม้สดของพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงวางไว้หน้าพระศพของท่านหญิงนั้นมีข้อความตอนหนึ่งจากเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดจารึกไว้ดังนี้ จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ส่วนพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระบรมราชินีนาถมีคำไว้อาลัยปรากฏดังนี้ ทิวาวานผ่านมาเยือนล่าโลก พร้อมความโศกสลดให้ฤทัยหาย อริราชพิฆาตร่างท่านวางวาย แสนเสียดายชีพกล้าวิภาวดี งานพระราชทานเพลิงพระศพท่านหญิงมีขึ้นณเมรุวัดเทพศิรินทราวาสเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในวันนั้นได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาท่านผู้หญิงเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตและพระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์กับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่หนึ่งปัทมาภรณ์ช้างเผือกแก่ท่านหญิงด้วย นอกจากนั้นในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายสมัครสุนทรเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยว่ากำลังจะเสนอเปลี่ยนชื่อถนนซุปเปอร์ไฮเวย์กรุงเทพสระบุรีเดิมเป็นชื่อถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต และทุกวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดเป็นวันวิภาวดีมีการบำเพ็ญกุศลถวายรวมทั้งได้สร้างอนุสาวรีย์เป็นที่ระลึกถึงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตไว้หลายแห่งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงความรักและความปรารถนาดีที่พระองค์ท่านทรงมีต่อข้าราชการทหารตำรวจและราษฎรชาวสุราษฎร์ธานีและพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย